สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูจิ๊บนะคะคุณครูจิ๊บมีหน้าที่นะคะหรืออาชีพที่เด็กๆใฝ่ฝันในอนาคตนะคะเด็กๆฝันว่าอยากเป็นอะไรบ้างเอ่ยอคุณครูจิ๊บจะยกตัวอย่างนะคะมีคุณครูคุณหมอนะคะคุณครูจิ๊บมีเพลงนะคะมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะว่าเด็กๆอยาก ดับเป็นอะไรนะคะอ่าเด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะเด็กๆฟังเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะว่าคิดว่าเราอยากจะเป็นอะไรตามที่เด็กๆได้ฟังในเพลงนะคะอ่าเชิญอ่าไปชมเลยคะ่ะ สุดไกลสุดปลายรุง้งดวงตาในน้อยมุ่งมองไปแสนไกลเด็กน้อยเอยเจ้าฝันเจ้าไฟฟฝันถึงสิ่งใดบ้างนานูหนูเอย จะเป็นคุณครูสมที่นู้ตั้งใจขอให้เป็นคุณครูสมที่นู้ตั้งใจีิบา จะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอีกอย่างที่สำคัญเนื้อสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี some เด,เด็กเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆได้ไปฟังแล้วหน้าที่ของเด็ก,ดกมีสิประการคืออะไรเอ่ยอคุณครูยกตัวอย่างนะคะเราต้องกระตันยูกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะใช่แล้วนะคะาเด็กๆอย่าลืมเป็นเด็กดีให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะสําหรับวันนี้คุณครูจิ๊ปก็สวัสดีคะ่ะ